สวัสดีครับผม ตอนนี้สิมาเบิ่งเลขปฏิทินเนาะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนนี่แอดก็เคยลงไปแล้วสามงวดเนาะครับท่านผู้ชม มันก็เข้าสามงวด งวดที่สี่มันบ่เข้าก็เลยเซาลงบัดนี้ อันนี้มันก็เข้ามาอีกสองงวดเนาะครับท่านผู้ชม ก็เลยสิมาตามให้แฟนคลับทั้งสองเนาะครับเนาะ ได้เบิ่งได้พิจารณากันเนาะครับเนาะ กับหวยปู่ไชยวานเนาะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 สิงหาเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 1 สิงหานี่ มันก็มี 9 มี 7 มี 8 มี 6 เนาะครับเนาะ เลขมันก็ออก 69 เนาะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 สิงหาเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะ งวดวันที่ 1 สิงหา มันก็มี 9 มี 7 มี 8 มี 6 มันก็ออก 69 เนาะครับเนาะ มาในงวดวันที่ 16 สิงหาเนาะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 สิงหาเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 16 สิงหานี่มันก็มี 3 มี 2 มี 7 มี 2 มี 6 เนาะครับท่านผู้ชม เลขมันก็ออก 23 เนาะครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะ มันก็มี 3 มี 2 มี 7 มี 2 มี 6 เนาะครับเนาะ เลขมันก็ออก 23 ข้างล่างเนาะครับท่านผู้ชม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ บาดนี้มาเบิ่งงวดวันที่ 1 กันยาเนาะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 กันยาเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 1 กันยานี่เนาะครับท่านผู้ชม มันก็มี 1 มี 9 มี 7 มี 3 เนาะครับเนาะ งวดวันที่ 1 กันยายนเนาะครับเนาะ ก็เคยเข้า แต่ก่อนก็เคยเข้ามาสามงวดเนาะครับเนาะ งวดที่สี่มันหลุด บาดนี้มันก็เข้ามาสองงวดติดแล้วเนาะครับนี่ มันก็ออก 69 เนาะครับเนาะ ออก 23 บาดนี้งวดวันที่ 1 กันยาเนาะครับเนาะ เลขปฏิทินเนาะครับเนาะ วันที่ 1 กันยานี่ มันก็มี 1 มี 9 มี 7 มี 3 เนาะครับท่านผู้ชม จับคู่ออกมาเนี่ยมันก็มี 19 97 37 เนาะ โอ้ย 73 เนาะครับท่านผู้ชม แล้วแต่ท่านผู้ชมสิตัดเอาเนาะครับเนาะ เลขสี่ตัวนี่ เลขสี่ตัวเนาะครับเนาะ ไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้เนาะครับเนาะ เลขปฏิทินเนาะครับเนาะ มันก็เคยเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ มันก็เข้ามาสองงวดติดละ นี่เนาะครับ พิจารณาเบิ่ง มี 1 มี 9 มี 7 มี 3 เนาะครับ มีเลขสี่ตัวเนาะครับเนาะ นี่ครับ มันก็เข้ามาสองงวดติดแล้ว พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านเนาะครับเนาะ นี่มัน มาเบิ่งเลขกัน มาเบิ่งเลขปู่ไชยวานเนาะครับท่านผู้ชม มาเบิ่งเลขปู่ไชยวานเนาะ นี่เนาะครับท่านผู้ชมเลขปู่ไชยวาน โอ้ กล่องกระสัน 1 กันยา 64เนาะครับท่านผู้ชม เลขปู่ไชยวานวิ่งบน ปู่ให้วิ่ง3เนาะครับเนาะ วิ่งบน3วิ่งล่าง7เนาะครับเนาะ เลขปู่ไชยวาน เนาะครับเนาะวิ่งบน3วิ่งล่าง7เนาะครับเนาะ บนปู่ก็ให้38เน้นตัวเดียวคือ38เนาะครับเนาะ เลข3ตัวก็มี238 538เนาะครับ ตัดออกมาแล้วก็คือ38เนาะครับท่านผู้ชม ปู่ไชยวาน เลขล่างปู่ก็ให้ ตัวเน้นนี่คือ37เนาะครับเนาะ37ตัวร่องนี่ก็68เนาะครับท่านผู้ชม ตัวร่องนี่ก็ได้ งวดที่แล้วเลขปู่ก็ ให้50ล่างแต่เลขมันขึ้นบนเนาะครับเนาะ เลขปู่ไชยวานกันเลย นะครับเนาะ หมายเลขบัญชีปู่ก็679090875 7เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ธนาคารกรุงไทยพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ตะเทียนงวดก่อนเนาะครับเนาะปู่ให้ล่าง ปู่ให้ล่างมันไปขึ้นบน นี่เนาะครับท่านผู้ชม เลขปู่ไชยวานงวดก่อนนั่น นี่เนาะครับเนาะ ปู่ให้เน้น49มันก็บ่เข้าเนาะครับเนาะ ปู่ให้ล่าง50ไปขึ้นบนเนาะครับเด้อ เลขปู่ไชยวาน อันนี้เลขปฏิทินเนาะครับเนาะ เลขปู่ไชยวานนี่มันก็ตรงกันอยู่เด้ครับท่านผู้ชม ตัวของปู่ไชยวานให้ 37 เนาะครับเนาะ เลขปฏิทินนี่ก็ 73 73 37 แล้วแต่ท่านผู้ชมที่พิจารณาไปเนาะครับเนาะ นี่แหละครับนี่ 1973 เนาะครับเนาะ มาเบิ่งเลขปฏิทินงวดที่ 3 นี่มันสิเข้าบ่ครับท่านผู้ชม เลขปฏิทิน เลขปู่ไชยวานก็รู้เห็นกันนะเนาะครับเนาะ เลขปฏิทินเบิ่งงวดที่ 3 มันเป็นจังได๋ ท่านผู้ชมไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้เนาะครับเนาะ เบิ่งควบคู่ใส่กันไปนำ หลายสำนักใส่ หลายสำนักมาเบิ่งใส่กันว่ามาตัวใดเนาะครับเนาะ ไปเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ ทางช่องบ่สนับสนุนเล่นการพนันนะครับเด้อ ให้ท่านผู้ชมรวยๆ เฮงๆ นะครับเด้อ สุขภาพแข็งแรงเนาะครับเนาะ ตลอดปีตลอดไปเนาะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ